ตำรวจนครบาลนะครับก็แจ้งทางเลี่ยงนะครับการจราจร สาม จุดใหญ่ที่จะมีการจัดงานเคาท์ดาวน์ส่งท้ายปลายปีนี้ในกรุงเทพมหานครก็คือในค่ำคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากว่าจะมีการปิดการจราจรบางเส้นทางด้วยนะครับติดตามรายละเอียดของข่าวนี้พร้อมกับข่าวอื่นๆได้ในสรุปข่าวรอบวันครับ
ตำรวจนครบาลแจ้งประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางช่วงเทศกาลวันหยุดยาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในพื้นที่กรุงเทพมหานครจะมีการจัดงานเข้าดาวสามจุดใหญ่ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ประกอบด้วยจุดที่หนึ่ง ศูนย์การค้าไอคอนสยาม ซึ่งจัดกิจกรรมเข้าดาวระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมการแสดงระบำสายน้ำที่ยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้ไม่ปิดการจราจรแต่สถานที่จอดรถมีจำกัด จึงแนะนำให้เดินทางโดยรถสาธารณะ จุดที่สอง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ปิดการจราจรตั้งแต่ สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณถนนราชดำริ ตั้งแต่แยกราชประสงค์ถึงแยกประตูน้ำ จุดที่สาม เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ ซึ่งจัดงานเคาท์ดาวน์แสดงพลุสีสันตระการตาริมโค้งน้ำเจ้าพระยา พร้อมกิจกรรมบันเทิง ซึ่งผู้เดินทางมาด้วยรถยนต์ส่วนตัว ห้ามจอดตลอดแนวถนนเจริญกรุง ตั้งแต่แยกจันทร์ถึงถนนตกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางตำรวจจราจรได้จัดเตรียมกำลังคอยอำนวยความสะดวก